สวนทุเรียนนะครับ ติดถนนราดยาง ใกล้กทม.นะครับ ต้นสวยสมบูรณ์ เนื้อที่ 5 ไร่ ขายยกแปลง 6.5 ล้านบาท พร้อมโอนนะครับ เอกสารโฉนด ทุเรียนหมอนทอง 5 ปี ต้นสวยใบสวย ระบบมาตรฐานนะครับ วิทยาการสมัยใหม่ นี่ถนนหน้าแปลงครับท่านผู้ชมครับ อย่าง ทำเลทองเลยครับ อย่างสวยครับ นี่ครับ มีบ่อน้ำ1บ่อนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยม สวยงามมากนะครับ ห่างจากเส้น 344 เพียง 1 กิโลนะครับ พิกัดพลงตาเอี่ยม วังจันทร์ ระยองนะครับ โฉนดครุฑแดง ราคานี้หายากแล้วครับโดยเฉพาะสวยๆอย่างนี้นะครับ ราคาสวนทุเรียนนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวย ความสมบูรณ์ของต้น ระบบ การปลูกนะครับ นี่ครับ ทำเลนะครับ แล้วก็ เอกสารสิทธิ์นะครับ แปลงนี้ถือว่า ผ่านหมดครับ อย่างที่ทุกคนอยากได้ อย่างที่ ทุกคนค้นหากันนะครับ ที่เหลือคืองบประมาณนะครับ สนใจก็ สอบถามเพิ่มเติมและดูสถานที่จริง ต่อรองราคาได้นะครับ นี่ครับแอดมินคัดมาแล้วนะครับ แต่ละแปลงนะครับ กว่าจะเอามาลงนะครับ ต้องสวยก่อนนะครับ อย่างอื่น ค่อยว่ากันนะครับ ไม่มีใครชอบนะครับ แปลงทุเรียนไม่สวย ทุเรียนไม่ติดทุเรียนติดโรคนะครับ เอามาก็ ซื้อมาก็ต้องปลูกใหม่อยู่ดีนะครับ ก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม